ไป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 รีบไปรีบไปกูจะโดนตี
เอาเอาเอาทำไมมันทำแบบเนี้ย
ทำให้ฉันเจ็บ
มานานจบที่สุดก็ได้ลูกแก้วสักที นะคะจะออกอะไรเอ่ยไป เป็น skin เออนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ตามคาด คือเวลาที่อัดมันคือเจ็ดโมงแล้วนะคะคือคุณเห็นไหมคะแล้วคือ ตอนที่อัดเนี่ยคือก่อนหน้าเนี่ยคือฉันนั่งเล่นจนเป็นบ้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดูเนี่ยกีตาร์เนี่ยโอ้โหกูจะบ้านะคะเล่นจนจะเป็นผีบ้านะคะเพราะฉะนั้น หน่อยค่ะคุณน้องน้องออก skin ที่พี่อยากได้น้อยสุดในตู้เจียกว่าไปดูรีวิว skin กันเลย เฮ้ย ไป เออ
อะไรอ่ะ
เป็นเสียงเล่นดนตรีในประกอบการนำ มงกุฎดอกไม้ไปมอบให้กับฮิมเมล
ไม่น่าเลย
ไอรอนมิวที่เคยฟังมาแล้ว
คือเวลาอัปเดต สามารถไอ้นี่ได้ไหมเวลาไอเดนอัปเดตเราสามารถตีเต่าได้ไหม
เปิดโรงงานจ้า
ฉันเกิดตรงแถวเนี้ย
เปิดหลังโรงงาน
อุ้ยใจเต้นอีกแล้วอ่ะไม่ก็
โอ้เต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่คือ
แจ็คอะไรใช่ปะคือแจ็คอ๋ออูถังแมวได้ไหมอ่ะ โอ้แล้วระเบิดโคตรคม โอ้แจ็คลงอีก อุ้ย อูตุแย่งครับ
บ๊ายบาย
นี่เหาะนี่ที่ปีนขึ้นมานี่บอกแล้วเมนเอมิวตัวจริง แมวละ โอเคมันเปลี่ยนบายบายไปไหนไม่รู้ ฉันอยู่ในโรงงาน
ถ้ามันมาโรงงานบอกเลยนะ
ฉันอยู่ข้างบน
กำลังเล่นไลน์
มันมันมันลุมเราอยู่ลุมไม่ได้ด้วย ได้แล้วแหละ
เราอยู่กลางแมป
เฮ้ยเราเป็นหมอนะ
ไหม
กูเอาสิบสองไปไกลๆมือกูได้ปะกู
พี่สองเอ้า
skill เสร็จมึง มึง
เอายังฮิวไม่เสร็จหรอเอาฮิวเซียว
ไม่นะผีตุยเย่วาราเบะไอโกะ
โอ้ทำไมหัวใจเต้นรับไม่ได้
มันมามันปีเปอร์
ไปเจอเบิร์ดคนเก่าที่เราใฝ่ฝัน มีวาไหมน่ะอยู่ตรงเครื่องโง่
เครื่องโง่เครื่องโง่ก็ตรงไหนวะอ๋อ
คอนเทนเนอร์โง่
อุ้ยเดี๋ยวโดนมือโดนมือนั่นแหละ นั่นแหละมันเป็นแผนมันเป็นแผน มาตีทิ้ง
ว้ายถังมาตีทิ้ง
อีบ้า
จบแล้วโดนประกบแซนด์วิช จิ้มจุ่มอร่อย
โอ้
<chuckles>
ทำให้ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ
จิ้มจุ่มอร่อยเหาะ
กูจะบ้า
อินเทอร์เน็ตห่วยแตกจบแล้วเกมนี้
เอาให้พอเถอะค่ะพี่ ถ้าพี่จะลุมหนูตั้งแต่ต้นเกมยันหัวจะลดตายขนาดนี้
ใครช่วยเฮียช่วยด้วย help me นี่ไงกองกำลังเสริมทับฟรีเลน X Identity กำลังไป
ท็อปปี้เรนไอเดนติตี้อี
<chuckles> อีแฟนกับอีเนื้อออร่าไปอ่ะ
เลย
กลับมาเฝ้าแล้วว่า
มีคนปิงโดน
ทางไม้อ่ะ
เปิดวาร์ปไปยิง อุ้ยเปิดวาร์ปไปพับไม้ <chuckles> อีโด่ง
ไม่โดนอ่ะ
เฟรุน เฟรุนค่ะมาช่วยเร็วเฟรุน
เปรุนเป็นโรคกลัว
ปิงสอง
เออ
ระเบิดสงครามโลกเข้าไม่ได้
ร้อยปิงสองร้อย
เออตามปิงตามปิง
กูจะช่วยใครดีเฮียดีเนี่ย
อ๋อ
อย่า
กูจะบ้า
อย่าเพิ่งด่าถูกนะคะดูปิงสองร้อย
ปัง
ป้อง
ปัง
<chuckles> กูไม่มีปืนกูมีเข็ม
เอาลง
มีความ
มีเข็มสองอันอ่ะ
เออ ดูดิ
น่ากลัวมาก
มันทำลายคนน่ะ
ชูโทรศัพท์อะมีมีมีไอ้นี่อยู่มี
มีอะไรอ่ะมันคืออะไรไอเทมสิ่งนั้นมันคืออะไร
ไม่นะพี่เบิร์ด
มี
มันคืออะไร
ไม่รู้ว่า
โอ้โหแล้วแม่งระเบิดกด
ก็
โคตรรักษาฉัน
ตาย
เรา
กำลัง
มันเป็นรุมเหรอ
ต้องเลือก
ฉันกำลังฮิวมันฮิวช้ามันโดนแรงสะเทือนอ่ะ
แรงเยี่ยวเหนียว
อีโง่
โอ้ยเลิศ
เออโง่ ปอกแขนปอกแขนมึงปอกแขน
เอ้า คือกูจะเอาลักบี้แล้วกูได้
ชีวิต
กูไปแหละ
มันหายตันไวมากโอ้โหตุเธอเลยจอก
กูไม่ อยู่แล้วตรงเนี้ย
กูฮิวไม่ได้กูเล่นน้ำมัน
ฮิวไม่ได้เลยในมือถือ
กูกดไม่ติดอ่ะ
เปิดกล่องเปิดกล่อง เปิดกล่องเจอปืนเปิดกล่องเจอปืน
ตะขอสุดท้ายกลัว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สอนรีไอดีลาเลนเซอร์จาก
เรนโงคุ
มู
จะบอกว่า
สถานีไม่ได้วะ
บัวนะ
มันเป็นอะไรอะทำไม
หลอน แต่อีโล
แต่ทำไม
โอ้ยโอ้ฉางอ่ะสเลอ
อ๋อเดี๋ยวฉันไปช่วยฉันจะแคนเซิลฉันใช้เลือดเอง
ไม่เป็นไรนะ กูเกรงใจ
พี่เบิร์ดจะตายแล้วว่าพี่เบิร์ดจะตายแล้ว
ฮ่าฮ่า
อ้าวกูนึกว่าพี่เบิร์ดจะขึ้นแล้วก็ขับรถ
อย่าง เล่น
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตายแล้วอีดอกปลาลงไปแล้ว
เล่นเชิงกับมันก่อนเล่นเชิงกับมันก่อน
เฮ้ยมีคนคลอดลูกมีคนคลอดลูก
โอ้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  โอ้โอ้ โอ้
กูไม่ปั่นแล้วกูจะวิ่งซับเพื่อน
ยิงโง่
ให้คนญี่ปุ่นปั่นไปอีดอกไม่ชอบช่วยเพื่อนอ่ะ
ไปแล้วนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
กูขึ้นทัน
นี่นะคะมันเป็นเทคนิค โอ้ยต้องไปสถานีกูกดติดไม่ได้ไม่รู้เป็นไรอ่ะ alternate Q ดอกงง
โอ้ย โอ้ยหิว
แต่จริงๆแล้วปุ่ม alternate กับ
เฮ้ยมันมันไปไล่มันไปไล่มันไปไล่แต้มแทนอ่ะ
Q กดไม่ติด
เราบิงมาเราบิงมา เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเราช่วย
เดี๋ยวนี้
พี่พี่มาซับต่อแล้ว
จะไป
เออหลับช่วงต่อ
ไม่ฟัง
แต้มใกล้สิ่งได้ยังมาสิ่งเราไหม
ได้แล้วสิ่งได้แล้วสิ่งได้แล้วสิ่งได้
สิ่งเราขึ้นรถไฟเลยสิ่งเราขึ้นรถไฟ
เออเราเราเป็นตี้รถไฟเวอร์
เออ
มาเร็ว ขอเสนอตอน
มาเร็วขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ มามามาขึ้นรถแถวหน้าเลยแถวหน้าเลยไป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 
เออ ไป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 รีบไปรีบไปกูจะโดนตี
อุ้ย กล้องโดนตี เดี๋ยวค่ะ
มากด พยายามกดแล้วโอ้ยแอน ไอ้คอยาวยืนหนักอยู่อ่ะ คือยืนนิ่งๆเลยนึกว่ารูปปั้น
แล้วทำไมเหลือกูคนเดียวอยู่บนรถไฟ
ช่วยด้วยหมอเด็กนี่เด็กเอาเด็กพี่แต้มนั่นมา
แล้วทำไมเหลือกูคนเดียวบนรถไฟอ่ะ
เราไปสู่นิรันดร์
อ๋อ กูจะว่า
มาปุ๊บ
รถไฟสู่นิรันดร์อีดอกเริ่มต้นบทใหม่ดาบพิฆาตอสูร
ดาบพิฆาตตีวีเหรอ อีดอกอะไร
แอนยืนหนักอ่ะ
ดาบบุคลิกที่ห้า
นึกว่าจะรอดพ้นแล้วอ่ะถึงแม้จะเสียกองไปสรุป
ไปอีดอกวิ่ง
ลมพร้อมกันเลยค่ะอีคนนั่งไปพร้อมกัน
จะบอก ทำไมเบิร์ดทำไมทำไม
ทำไมอยู่ดีๆกูรอดฮะ
ทำไมเบิร์นรอดวะ
ทำไมเบิร์ดไม่นั่งข้างหน้า ทำไมเบิร์ดไม่คิดจะนั่งข้างหน้าตั้งแต่แรก
อ๋อมันมาช่วยมันไม่ใช่มันมาช่วยมันมาเฝ้าแล้วเนี่ย
เอาอีเหี้ยหมอแม่งกระโดดหน้าต่าง
คนญี่ปุ่นมันไม่ชอบช่วยคนอ่ะกูว่ากูตายแน่เลยอ่ะ ไงอีหมอจรรยาบรรณแพทย์อย่างน้อยก็มี
ไม่นะ จะช่วยทันไหม
กูว่าไม่ทันว่ะกระดิ่งแล้วก็หมดแล้วน่ะ
อุ้ยมันไปลุมอ่ะอีแอนไปหาแล้วแอนรถไฟอ่ะ
แอนไปลุมแล้ว
Help me Help me please
โอ้ยกูจะช่วยทันไหม
อุ้ยมันวางทัน
โอ้ย
เออไปค่ะ
วิ่งวิ่ง
ตึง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 
โอ้ยโอ้ย ว้าย เดี๋ยว
เฮียหีหมุน
ก็ก็ปลด skill นี้ได้ปะ
ยิงยิงยิง
ปลด skill สิ่งเพื่อนอ่ะ
อะไรเหรอ ได้ ช่วยเราเราจะสิ่งเพื่อนเลยเรามีสาบสามกูสแปมรอแล้วเนี่ย
โอ้ย
มาช่วยหน่อยระวังกระดิ่ง
ลืม ไปเลย
ตามแม่ง
รถไฟอยู่ฐานนี้ซึ่งรถไฟฐานนี้ซึ่ง
ไปเอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบ
ไปเลยไปเร็ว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 
ไม่ดาวเอาไปเลย
ไปเร็วอ้าว
แอนมาเดินไปแล้วแอนไป
ว้ายมีโนะมีโนะ
แล้ว
โอ้โอ้กูไปช่วยเพื่อนก่อนกูไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยแต้มก่อน
ไปมันเดินไปแล้ว
กูโดนบิงยัด
ไม่ได้ ซีนนี้เป็นของพี่ค่ะซีนนี้เป็นของพี่
มึงกูโดนบิงยัด
หมอมีปืนหมอมีปืน
โอ้ย
อ๋อมันโดนแมวตัน
คือ
เออกูจะบ้า เดี๋ยว
ขายยี่อะไร
เรื่องราวดีๆเวอร์
ว้ายหมอ โอ้โหดอกรถไฟสู่นิรันดร์อีห่าตาย
รถไฟสู่นิรันดร์
<laughs> รถไฟไปอีกแล้ว มึงอีแอนนั่งรถไฟไประวัง
เราไปช่วยไม่ได้อ่ะ อ้อมไปฝั่งนู้นนะ
เหนื่อยอ่ะ
กูจะบ้า
กูรับไม่ได้อ่ะภาคนี้กูตายอ่ะ
พ่อนี่กูตาย
คุณเล็กโกคู
อีโฉก
ภาครับไม่ได้ภาคนี้กูตายอ่ะ เสียงแต่
คุณเล็กโกคูไม่นะ
โอ้ย
เหลือตอน คนนี้ได้เสนอตอนรถไฟสูงกัน
เออ อุ้ยแอนนี่จะตายไหมอ่ะ
แล้วทำไมไม่มีคนไปช่วยคนขายของเล่นเดี๋ยวว่าไปช่วยพี่
ไม่รู้กัน ว่าอีไลมา
ฮ่ากูจะ
ไม่ใช่อีไลแอนมา
อืมอืม
เอาแล้วทำไมกูรับกรรมอ่ะทำไมกูรับกรรมอ่ะเอา
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สุด
ทำไมมันเป็นไรตบอีไลอ่ะไม่รับกู ไปปั่นก็ได้เครื่องมันจะไม่เดินอีดอก
โตกันเลยอ่ะ
เออแม่งโมยจะพยายามตื่นจากฝัน จะบ้าโอ้ยต้องไปช่วยเพื่อนเนี่ยไม่งั้นเพื่อนจะตาย เอ๊บ ว้ายกดซวยกดซวย
ไม่มีคน
ว้ายเลิศเอาไปแดก โอ้โหแล้วดู
ไม่มีคนปั่น
แม่ง ลื่นน้ำแข็งแล้วแม่งไม่ติดสตันอีบ้า ปั่นในเต็นท์อะแม่งในเต็นท์ไม่เสร็จ จะบ้า ไปซื้อของก่อนแม่ง ชีวิตนี้ จะได้ออกไปไหนไหมถ้าไม่ไปซื้อของ
อืม
ภาคนี้กูตาย
ไม่เป็นไรนะเราจะสานต่อให้
ใช่วอดวอดไปละ
กูดูจากสภาพแล้วกูว่าตายอีกสักคนหนึ่งเราไปรอลงหลุมดีกว่าไป
อืมอืมอืม
หลุมอยู่ไหนหลุมอยู่นี่หลุมอยู่ตรงตรงนี้ตรงสะพาน ตรงสะพานข้างเต็นท์
ว้าวแล้วว้าวแล้วไอ้เหี้ย มันหายไปทั้งตัวแล้วนะเว้ย ไม่วาร์ปได้ยังไงก่อนวะ
ทนายจะไปช่วยคิรุอิคังไหมลูก
ไอ้กระต่ายไหมจัด อยาก
ก็ตายบ่อยจัด
งงอ่ะเมื่อกี้มันก็วาร์ปหายไปทั้งตัวแล้วนะเว้ย
กูจะล่าแบ้ก็ตายไหมจัด
คือมันแบบ มันหายไปแล้วคือตัวละตัวละครเรามันหายไปทั้งตัวแล้วอ่ะ
เดี๋ยว ทำไมใจเต้นอ๋อ
แต่โดนแมวขู่ กูงงเลยโดนแมวขู่ปุ๊บ
โอ้
กลับ
อ้าว
ยแอนมันไปเฝ้าประตูเอ๊ะมันไปมันไปเฝ้าแหละ
มาก็
พี่เรากำลังมาฮิว ปล่อย
ทางมันบินกลับมาแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร วายวายทนายซื้อแฉลงได้ไหมทนายซื้อแฉลงลูก โอ้โหยืนอยู่นู่นปั่นไฟพี่จะปั่นเอาเอาชัยเหรอคะเปิดหลุมเถอะ
นายแม่งปั่นคนเดียวห้าเครื่องอะ
จะบ้า ปั่นเถอะ ปะเอ้ยเปิดหลุมเถอะซื้อแฉลงเถอะแต้มกูไม่พออ่ะ
เดี๋ยวว่า
ไปเร็ว
เฮ้ยแมว
อุ้ยแอนมาแอนมาอีแมวเป็ดแมวเป็ด นี่กูกดทันกูกดกลับทัน โอ้ยอีแก่ตัวก็สูงหน้าก็เหมือนควายมันอีนี่อีก
ลุมเลยอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยกระต่ายมาแล้วกระต่ายมาแล้ว
เอาให้พอเถอะ เอาให้พอเหอะเอาให้พอเหอะถ้าคุณจะโดนลุมสองตาขนาดนี้เอาให้พอเหอะ เอาให้พอเหอะ
ตายหาเลยผม
เอาให้พอเหอะชีวิตอะ เอาให้พอเหอะโอ้โหเครื่องตัวนี้ก็ใกล้เสร็จอ๋ออีทนายปั่น ไม่ใช่ทนายใครอ๋อทนายใช่โอเคปั่นต่อเออไม่เสร็จด้วยเออกูไปละ bye bye เออเออกูกูโอเคกูโดนลุมอะโอเคเอาให้พอเลยอะ
มึงทิ้งตัวได้ไงวะ
เอาให้พอเลย
ยอมแพ้กันดีกว่า
เออยอมแพ้เหอะอีดอก
จะว่า
เข้ามาที่ฐานในวันที่ตายยกรถไฟอ่ะ
มันเป็นความผิดของเราเองที่เราออกขบวนช้าจนแม่มดสาวต้อง ต้องทิ้งตัวลงไปจากรถไฟ
ภาคนี้กูตายคนแรกอะ มาแล้ว
เราพยายามเลี้ยงเด็กไปจนถึงสุดฝั่ง
นี่คือบ้านเกิดของฉัน
โอ๊ยมันจะบ้า
ต้องปรับปรุงปะอีดอกสิบสองกูแม่งกด skill check แล้วพุ่ง กู
บ้า
เฮ้ย
น่าจะไม่ได้ปรับแล้วล่ะ
เฮ้ยอะไร อะไรอีกาโอ้
ยาย
my god
โอ้ย
อ๋อ
อีกากับ
ใครโดนใครโดนยายไล่เหรอ
ไม่ไม่ใช่ยายอีกากับกิ้งก่า
อีกากิ้งก่า
<laughs> ยายมันจะไหนวะอีดอก
หลังคอมไง
ก็มอง
อืม
มันรุมอ่ะ
Oh my god
ใช่ไหม
แมรี่คะ เอาเฮียอะไรกูแหละไปฮะกูไม่น่าสบลงเลย Oh my god เอามันไล่กูเลยอ่ะ เอามึงไม่เอาแมรี่ต่ออ่ะ เอาแล้วมันลุมกูอ่ะโอ้ยสามตากูจะโดนลุมสามตาเลยเหรอ เฮ้ยกูกดสามตากูโดนมึงหันลุมสามตาหรอเป็นบ้าเหรอ
หันอธิษฐาน คือไม่มีคนจะไปช่วยเบิร์ดเลย
ใช่
อยู่ปะนะแยนี่แยนี่ งั้นกูไปปั่นให้เสร็จดีกว่า
มีลอยไปโคโรเรตาชิวา
ว้าย
โซเร
ว้าย
กา ติ๊กตักเกิด
มึงกูกำลังจะ กูกำลังจะขึ้นขึ้นเรือทันปะวะ
กามันเดินไปตรงเรือ
กูเกลียดกา
ปั่นแล้วนะคะเครื่องหนึ่งใครบอกกูไม่ปั่นกูจะตบให้
เออ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ภาคเนี่ยกูตายอ่ะ
กูจะไปซับเพื่อนแล้วเย้
เออ มันกลับมาโอ้แล้วมันอยู่บนเรือคนนึงอยู่ล่างเรือคนนึงดอกก็เละ
มาแล้วสลักปืน flare มาแล้วปังปัง
แก๊ก
ไอ้มันกลัวมันกลัว
ยังยังยังไม่ยิง
ปังปัง
โอ้โอ้โอ้
ปังปังเสียงประทัดดัง
โอ้ยกล้องหิวเลยเอาเอาสาบกล้องหิวเอาสาบ
หิวไม่ได้
เออนี่
อเลิศ
เลิศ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 
มันอีอีอีตัวหนึ่งมันไล่ใครก็ไม่รู้อยู่ตรงเรือ
มัน
โอ้โอ้โอ้
มันไล่เบิร์ดมันไล่เบิร์ด
โอ้ยพี่
ไอ้พิมติด ในวันที่
มึงกูจะฮุกขึ้นเรือกูจะฮุกขึ้นเรือ
ฟ้า
ไม่มีตัวเรือ
ใช่เหรอ
ต้อง
กูแม่ง
ใช่
โอ้ยเรามาตี
ไปแล้วไปแล้วเพราะว่าเพราะว่าถ้ามันขึ้นมากูจะกระโดดแท่งกระโดด
ติม
ใช่ใช่ถูกต้องเดี๋ยวกระโดดด้วย
อยู่เราได้ไหมอยู่เราได้ไหม
มันมายังอ่ะ ดูก่อนว้ายมันมาแล้ว
ยิงมาแล้วกระโดดไปเลยกระโดดเลย
กูไปแล้วกูอยู่แล้ว
อ้าวไม่เอาเราเว้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
กลับไปเอาเบิร์ดต่อ
ลงมาสิ
มันจะตีกูปะเนี่ย
มา
มึงตีเอาจริงๆแล้วมันมันตีกู เออโอ้
ฮึบฮุบฮึบขึ้นไปใหม่
เออ
โอ้ยมันพังของเล่นกูลงเลยเอ้าโอ้ยเหี้ยกูลงมาหามันเอา ตายห่าตายห่า
ตาย
ตายห่ากูจะตายแล้วโอ้ my god โอ้โอ้อูเอือ
ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
เรืออยู่ตัว
ไม่นะมึง ติน
รวมพลัง
มันอยู่ไกลเกิน
ตีลังกาไปตบ
เออ
มันอยู่ไกลเกิน
เฮ้ยฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตาย
ไปช่วยเบิร์ดหน่อยไปช่วยเบิร์ดหน่อย
มันลุมเฝ้ากูยี่กู
เราเจ็บเราเจ็บไปช่วยเบิร์ดหน่อย
มันลุมเฝ้ากูยี่กู
เราเจ็บเหมือนกัน
เราเจ็บโอ้
นี่ไงนี่ไงคาวบอย
ย
แจ็คเป็นคาวบอยมาแล้ว
ภาพบุรุษ
โอ้ย
อ่านไม่ทันอ่ะมันกระโดดไปแล้ว
ไปแล้วตะขอขึ้นมาของฉัน
โอ๊ยโอ๊ยสลัด
ฮึบฮุบขึ้น แหวบเอาเอาเอาทำไมมันทำแบบเนี้ย
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ตะขอทรยศกู
ฉันรู้
ขึ้น โอ้ย ขอทรยศกูขึ้นเป็นส้มๆมาปีนได้พอกูปีนพอกูพุ่งปุ๊บแม่งดีดออก
ไปก่อน
เรามีปืน
ตัวท้าย
flare gun ปังๆอยู่ในห้องวีด้วยเนาะ
A few moments later.
หลุดไปห้อง
มาแล้วอ่ะ
ระวังนะมันมีเกาะทอง
โอ๊ย
ว้ายยิงติด
เกิดอะไรขึ้นอะพี่
ได้ลงมาอยู่ห้องวีแทน
ยิงติด
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันเห็นนะ เกิดอะไรขึ้นอะ
ยิงติดอ่ะเสาหลักคำเอิมหลักคุณแหละ
อะไรอะเสาหลักปืน flare gun
เสาหลักดินปืนค่ะอีดอก เสาหลักดินปืนยิงติดค่ะ
เดี๋ยว โอ้ กูจะบ้า
เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเกิดขึ้น
อืมเฮ้ยแล้วใครแปะสติ๊กเกอร์อ่ะไม่มีใครอยู่ห้องวีไม่ใช่เหรอ
พี่ พี่ กล้องแตะสติกเกอร์ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อคือเราก็ตกเลยอะฮะ ทำไมมันมีเสียงสติ๊กเกอร์อ่ะ
แล้วคือแม่งเปิด
สรุปแม่งลงมาเปิดตู้นี่กูจะตลกมากเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย มันรู้
อีเหี้ยอีลิงอีลิง
โอ้ยรถตุด ตายห่าแล้ว ตายห่าแล้ว อึ๊บปึ้ง
เราสาบอีกเราสาบอีกไปเลย
หรือ
เออเออ
เสียงอีกา
อุ้ยคุณพี่เท่เหลือเกิน
ไปแล้วไปแล้ว มันไล่กล้องมันไล่กล้องมันไม่ไล่พี่ว้ายมันไปหาพี่แล้ว
มันมาไล่เรา
มันไปหาพี่แล้ว
กล้ามเนื้อเราแข็งแรงแล้วค้ำมาต่างไวมาก
แรงกี่
เอาไว้
เปิดประตูเลยเหี้ยเปิด
โมง
ประตูอะไร
ประตูเลย
ประตูกาใหญ่เออ
ประตูกาใหญ่
ฉันจะทำยังไงดีพ่อแม่พี่น้อง
พี่จะบินไหมอ่ะ
คงต้องช่วยผม
ไม่มีคนออกตัวมาช่วยแทนกล้องเลยอ่ะ
เวลายังไงคนนั้นมาแล้วแพนด้าใหญ่ เรานั่งนานอยู่หุ้ย
ได้ใหญ่
หุ้ยฮีโร่แม่มดสาวเออ
เออ
ฮีโร่ไดโนเสาร์คืออะไรวะ
เออ ฮีโร่แม่มดสาว
หิมะฮีโร่แม่มดสาว
กูได้ยินว่ากูได้ยินว่าฮีโร่ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ ฮีโร่ไดโนเสาร์อ่ะ
คำอธิษฐานในวันที่โดนเรือเหยียบ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดอ่ะหน่วยพิฆาตอสูรโดนเรือซันนี่ทืบตายอ่ะ